สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับแซ่บกับสวดอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ได้ขนมเส้นค่ะ ฮ้อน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 ขนมจีนน้ำยาจ้า น้ำยาป่าค่ะอู้ ว่าก็เลิกงานมาจ้าหิวข้าวบักอย่างคักเลย ใส่ <laughs> ลูกชิ้น ลูกชิ้นโดดค่ะ ลูกชิ้นลอยฟ้า <laughs> เวียโดดหนีไปใส่แล้วลูกหนึ่ง อู้ควนห่วยห่วยเลยบักอย่างฮ้อนเลยกินได้บ่บัดนี้ ใส่เบิดซุอย่างค่ะลูกชิ้น เห็ดเฟียงก็ใส่ โอ้โห ฮ้อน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  ใส่พริกไทยเม็ดนำมีบักสะตอค่ะ กินขนมเส้น กินกับผักมันเหม็นเนาะ โอ้ยหิวข้าว ฮ้อนหิว ฮ้อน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  ใส่ปีกไก่จ้ะ อู้ฮ้อน ฮ้อนแฮงค่ะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกิน ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินฟ้าวนอนจ้ะ เมื่อยแฮง แครอทอ๋อกิ่งไปอีกแล้วหน่อยนึง เตรียมถาดหมูกวก ย่านเจ้าของบ่อิ่ม <laughs> หิวแห้ง ทั้งหิวทั้งเมื่อย จ้าสิกินเบิดบ่บุบาดที่นี่ เห็นเฟี้ยงก็ใส่ <laughs> โอ๊ย ปีกไก่ ปีกไก่ <laughs> ฮ้อน เผ็ดมากเผ็ดๆเลยแครอท ลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้นปลา กระชาย กระชายหนูก็ใส่หลายๆ เลย 4 นิ้ว 5 นิ้วจ้า พริกไทย ลูกชิ้นใหญ่ๆ เลย ไม่ กล้องก็เอียงไปเนี่ย โอ้ย เอาละจ้า ตามมีตามเกิด หิวคัก โอ้ย มูมามแฮง ฮ้อนก็ฮ้อน ไปตักน้ำมาเติมจ้ะ ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตักน้ำมาเติมกัน ซดจนเบิด จักแนวใดเนาะจ้ะ จักหยังเป็นหยังมื้อนี้ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ มื้อหิวแฮง คันแม่นบ่ได้กินตอนนี้แม่นตายแล้วจ้ะ ฮ้อน ขอโทษตัว มีแฮงหลาย มาจ้ะพี่น้อง โอ้ ฮ้อน โอ้โห เพื่อจะกินข้าวจ้ะ กราบขอโทษขออภัยในเด้อจ้า คลิปนี้ โอ้ย ผู้หายแฮง บ่สุภาพ บ่ โอ้ยเนาะ พี่น้องผู้ใดเฮ็ดงานมาเมื่อยก็สิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อจ้า นี่ หัวแต่สิได้กินนี่ ตั้งแต่มื้อคืนนี่ ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้วค่ะ โอ้ย รอดแล้วจ้า มื้อนี้รอดแล้ว บ่ตายแล้วจ้า <laughs> ชีวิตแม่ค้าเนาะจ้า <laughs> โอ้ย จะได้ตัวแฮง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่มารับชมรับเบิ่งเลยนะจ้า สำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอขอบคุณค่ะ